มีมีเวลานิดนึงนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูคอลัมน์เจาะประเด็นร้อนของเอ่อคุณขุนน้ำหมึกนะคะในคมชัดลึกออนไลน์ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้นะคะ ตั้งชื่อเรื่องบอกว่าเกมรบซ่อนกลลวงสุเทพซุ่มปัดซุ่มปั้นพรรคใหม่รอประยุทธ์ไฟเขียว
ครับ
คือเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าดูจากความเคลื่อนไหวและความเชื่อมโยงหลายๆอย่างเนี่ยนะคะก็พอจะเห็นความเชื่อมโยงนะเมื่อกี้คุณปรเมศเชื่อมโยงให้เห็นถึงการเลือกหัวหน้าพรรค
ครับ
ซึ่งก็คือคนของรวมพลังประชาชาติไทยรวมถึงสถานที่
อืม
ก็เป็นสถานที่ของเลขาธิการของพรรครวมพลังประชาชาติไทยด้วยนะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเขตทวีวัฒนาเนี่ยนะคะ เป็นของคุณแม่คุณดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองซึ่งเป็นเลขาธิการของพรรครวมพลังประชาชาติไทย แล้วก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่คุณลัมโบ้ได้มีการเปิดเผยชื่อพรรค รวมไทยสร้างชาติต่อสื่อมวลชนเนี่ยนะคะหลังจากนั้นไม่นานคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็เป็นคนแรกๆที่ออกมาสนับสนุนกับเรื่องของการตั้งพรรคแล้วก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกอีกสมัยหนึ่งถัดมาก็มีข่าวว่าคุณขิงเอกนัฏพร้อมพันธ์ จะมาร่วมงานกับพรรคนี้อันนั้นเป็นข่าวลือแล้วก็ก่อนหน้านั้นคุณเอกนัฏเองก็มีการโพสต์ Facebook ที่ประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ทิ้งติ่งเอาไว้บอกว่าจะทำงานการเมืองกันต่อไปคนก็เลยคาดการณ์ว่าคุณขิงเนี่ย น่าจะมาร่วมงานสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติรวมถึง คุณขิงหลังจากออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ตำแหน่งไปทำงานในกระทรวงอว
อืม
คุณจำได้ไหมหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีมติครม.อนุมัติให้คุณขิงเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ
ครับ
เขาก็เลยมองว่าดูแล้วเนี่ยคุณขิงน่าจะเอาไปฝึกวิทยายุทธ
อืม
ในการทำงานก่อนเหมือนกับคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่ นั่งในตำแหน่งที่ปรึกษาเนี่ยก็คือไปทำงานตรงนั้นไปพลางๆก่อนเนี่ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามคุณพีรพันธ์ก็ได้บอกกับนักข่าวว่ายังไม่ได้ลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและก็ยังเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคอยู่ส่วนเรื่องพรรครวมไทยสร้างชาติต้องรออีกสักระยะหนึ่งทีนี้ความเชื่อมโยง ระหว่างรวมไทยสร้างชาติกับรวมพลังประชาชาติไทย เขาบอกงี้ค่ะบอกว่าพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วก็มีการจัดการประชุมใหญ่ ที่หอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเช่นเดียวกันแล้วก็ตอนนั้นได้มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ที่มีอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็ได้คุณดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองนี่แหละเป็นเลขาแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการแจ้งย้ายที่ทำการของพรรคด้วยที่ทำการของพรรคแต่เดิมเนี่ยคืออาคาร Two Pacific Place นะคะอยู่ที่คลองเตยแต่ล่าสุดย้ายไปอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า ซอยเพชรเกษมแขวงบางแคเหนือเขตบางแคซึ่งเป็นที่มั่นของเลขาธิการพรรคก็คือคุณดวงฤทธิ์เบญจาธิกุลชัยรุ่งเรืองนั่นแหละ
นะชัดยิ่งกว่าชัดซะอีกนะ
อ่ะแล้วนอกจากนั้นค่ะ ถ้าดูจากประวัติของคุณดวงฤทธิ์เนี่ยนะคะในการเลือกตั้งเมื่อปี หกสอง คุณดวงฤทธิ์ได้เป็นสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ ยี่สิบห้า ของพรรคประชาธิปัตย์ก่อนจะลาออกมาย้ายเข้าพรรครวมพลังประชาชาติไทยและก็พ่วงตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานพออาจารย์อเนกได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงอวคุณดาฟดวงฤทธิ์ก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขานุการรัฐมนตรีและก็โฆษกด้วยประมาณกลางเดือนมีนาคม หกห้า อันนี้เป็นข่าวที่คอลัมนิสต์ท่านนี้ให้เอาไว้นะคะบอกว่าประมาณกลางเดือนมีนาคม หกห้า มีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ส่งซิกให้มีการทาบทามคุณดวงฤทธิ์ย้ายเข้าสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติและจะได้ตำแหน่งเลขาธิการของพรรคอีกต่างหากเขาก็เลยมองว่าการประชุมใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่การเปิดตัวเพื่อชูโรงไม่กี่คนอย่างเมื่อวานนี้มีการชูโรงคุณปองพลกับคุณปรพลอดิเรกสาร และเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้บอกว่าทัพหลวงของคุณสุเทพเทือกสุบรรณน่าจะรอดูสถานการณ์ในวันข้างหน้าเพราะว่าตอนนี้มันมีปัจจัยที่น่าสนใจก็คือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลังประชารัฐนั้น มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วลุงป้อมเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าไม่รู้ล่ะนายกจะไปไหนแต่ว่านายกจะอยู่กับผม
ครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องการวิเคราะห์นะครับการเมืองเรื่องของพรรคการเมืองที่จัดตั้งขึ้นนะมันก็มีความเชื่อมโยงคือจริงๆแล้วเนี่ยนะเรื่องพรรคการเมืองที่จะจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะว่านายกรัฐมนตรีก็ต้องมีพรรคการเมืองเป็นฐานทางการเมืองไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ทำงานลำบากอย่าว่าจะทำงานลำบากเลยการอยู่ในตำแหน่งก็ลำบาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องมีเกิดขึ้นคือคุณสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยตั้งแต่การเลือกตั้งคราวที่แล้วคุณนันทิยาก่อนที่จะมี พรรคพลังประชารัฐเกิดขึ้นเนี่ยนะก็มีข่าวที่ผมได้มาจากแหล่งข่าวคุณสุเทพก็พยายามที่จะรวบรวมนะ นักการเมืองต่างๆแล้วก็เสนอเป็นพรรค ที่จะมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะแต่มันก็ไม่ได้มีคุณสุเทพคนเดียวที่พยายามจะเคลื่อนไหวแบบนี้นะกลุ่มของคุณสุริยะคุณสมศักดิ์ตอนนั้นเป็นกลุ่มสามมิตรนะ
ค่ะ
ก็เคลื่อนไหวซึ่งแต่ว่าทางกลุ่มคุณสุริยะคุณสมศักดิ์เนี่ยดู รวบรวมผู้คนได้เยอะกว่า
อืม
นะในผู้คนนั้นหมายถึงว่านักเลือกตั้งอะไรต่างๆที่เขาเจนสนามเนี่ยนะครับแล้วมันได้เป็นกอบเป็นกำกว่า
ซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นกับตอนนี้ถ้ามาเปรียบเทียบกันเนี่ยตอนนี้พลังประชารัฐถึงแม้ว่าจะไม่มีคุณธรรมนัสแล้วนะย้ายออกไปแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้ที่น่าสนใจกลุ่มของสามมิตร
ครับ อืม
ยังคงอยู่ที่นั่น
ครับ
นักเลือกตั้งที่มีโอกาสในการที่จะทำพื้นที่ชนะการเลือกตั้งกับพลังประชารัฐเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะที่จะที่จะ ได้คะแนนเสียงกับการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องมาดูเพราะว่าตอนแรกเลยเนี่ยนะคะตอนแรกที่มีเฉพาะคุณแลมโบ้เนี่ยคนก็มองเหมือนกันว่าคุณแลมโบ้เนี่ยจะมีศักยภาพพอที่จะดึงดูด นักเลือกตั้งนักการเมืองที่เป็นตัวเด็ดๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในพรรคมากแค่ไหนอย่างไร
ฮะ ซึ่งเอาว่ากันตามตรงเนี่ยนะ
อืม
ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น
คือไม่มีไม่มีไม่มีภาษีพอที่จะเป็นถึงขนาดนั้น
อ่า ทั้ง บารมีทั้ง power คุณลัมโบ้เนี่ยเป็นลักษณะถ้าเป็นไอ้นี่ก็คือเป็นนักรบอ่ะ
อ่า ค่ะ
นะเป็นตัวชนนะไปจับพ้วยไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืมอืม
โต้ตอบคุณทักษิณอะไรอย่างนั้นน่ะบทถนัดแต่บทของการจะไป
ค่ะ ค่ะ
คุยกับคนนั้นคนนี้เนี่ยก็ทำได้ระดับหนึ่ง
อืม
นะครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวต้องดูกันไปไม่แน่นะคุณนันทยา ถึงวันเลือกตั้งเนี่ยคราวหน้าเนี่ย ทั้งสองพรรคนี้อาจจะเป็นอย่างที่คุณแลมโบ้บอกคู่ขนานกันไป
อืม
พรรคหนึ่งสู้ในต่างจังหวัดเป็นหลัก
ค่ะ
ในกทม อาจจะเป็นอีกพรรคหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่ากทมเนี่ยสมมติดูแล้วกทมพลังประชารัฐเนี่ย เลือกตั้งสกเนี่ยจะรู้เพราะพลังประชารัฐส่งครบห้าสิบเขตคะแนนจะเหลือเท่าไหร่
อืม
ผมใช้คำว่าคะแนนจะเหลือเท่าไหร่นะไม่ใช่ว่าจะได้เท่าไหร่
อือหือ
คือมีฐานคะแนนเดิมอยู่แล้วจากการได้เป็นสสรอบที่แล้วในกทมแบบแบบถล่มทลายหลายเขตรอบนี้
ค่ะ
จะเหลือคะแนนในแต่ละเขตแต่ละเขตมันจะได้ประเมินได้ไงนะครับอ่ะนี่ก็เป็นภาพใหญ่ของการเมืองณวันนี้นะครับ